ยายชมชอบกินแบบนี้สิไม่มากินเละๆมากินแบบกรอบนอกนุ่มในหนกกรอบๆไหม เละๆบ่มัก เละๆมันเหม็นอืมบ่ เละๆมันขม บ่นะโอ้ลองมือเอา ลองมือเอา นะ อืม บอยพี่น้องเบิ่งเอา แม่นอีหยังนี่ ทุเรียน ทุเรียนเจอ้วนทุเรียนภูเขาไฟ พี่น้อง หิมะมากินทุเรียนน้ำกันเบิ่ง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 ผู้ใดอยากกินทุเรียนนะ สั่งกับเจอ้วนได้เลยนะจ้า เจอ้วนแม่จ้าเจอ้วนทุเรียนเจอ้วนหรือไปซื้ออยู่ร้านอำไพก็ได้เด้อจ้าเด้อเพิ่นพึ่งเข้าไม่เด้เข้ามามือนี่เด้เข้ามามือนี่เด้ทุเรียนนี่พี่น้อง เข้ามามือนี่ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นเด้อไปซื้อเอาเด้อนี่ทุเรียนเจอ้วนน่ะ คันผู้ใดบ่ฮู้จักเพจเพิ่นนะทักเข้ามาหายายชมเด้อยายชมสิให้เพจเพิ่นไปคันผู้ใดอยากกินทุเรียนสดสดบ่ต้องแช่แข็งน่ะ เนี่ยเนี่ยทุเรียนเจอ้วนแบบว่ามันแซ่บเป็นทุเรียนภูเขาไฟ กรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ยเป็นแบบว่านี่ล่ะอาหารที่คนไทยเราต้องการพุ่นน่ะเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องสุขุสุคนพวกเจ้าเบิ่งเอา เบิ่ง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 เอาทุเรียนเจอ้วนคันผู้ใดอยากกินน่ะไปโลดร้านน้ำไผ่ หรือคันผู้ใดอยากซื้อกับเพิ่นโดยตรงก็เข้ามาถามเนี่ยจะพูดว่าเพจเพิ่นซื้อว่าจังไหนอัน เฟซบุ๊กเพิ่นซื้อว่าจังไหนยังผู้สิเอาให้ มันเลิศสมันแจนน่ะมาอุดหนุนทุเรียนเจอ้วนมันแซ่บอีหลีพี่น้อง มันแซ่บอีหลีมันมีแตะพูนใหญ่ใหญ่เบิ่ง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 เอาสิให้เบิ่งไกลๆพูนน่ะ ทุเรียนเจอ้วน พูนน่ะ เบิ่งเอาพูนน่ะ ผู้ใดอยากกิน ทักยายชมพู่มาเด้อยังผู้สิเอาอันเฟซบุ๊กเพิ่นให้ซื้อเฟซบุ๊กเพิ่นให้แล้วก็สิได้ทักไปหาเพิ่นเองบ่ ไปซื้อน้ำเพิ่นโดยตรงก็ได้หรือไปซื้อที่อันร้านน้ำไผ่สปริงเวลก็ได้พุ่นน่ะ เพิ่นมีอันจำหน่ายอยู่ร้านเอเชียหลายสาขาอยู่ยายชมพู่ก็จำบ่ได้ว่ามีร้านหยังแน่แต่ว่าจำได้เฉพาะร้านร้านอำไพเพราะว่าไปซื้ออยู่ร้านอำไพประจำไงเห็นบ่พุ่นน่ะเบิ่งเอา ทุเรียนเจอ้วนเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่ฮู้จักเพจเพิ่นเด้อทักมาหายายชม ยายชมสิแบบว่าเอาเพจให้เพิ่นแล้วพวกเจ้าสิได้กินของดีๆแซ่บแซ่บทุเรียนเจอ้วน บ่ได้แช่แข็งนี่นี่ทุเรียนแบบว่าสดๆเลยได้จ้ามามื้อนี่เด้อพี่น้องไปเอาแล้วผู้ใดเลิกงานมื้อแลงก็ไปเอาโลดอยู่ร้านน้ำไผ่นี่ล่ะเห็นบ่บ่ไกลจ้า เจ๊พี่น้องบ่ <laughs> มองเห็นฉันไหมเธอ ฮะ มองเห็นฉันไหมเธอมองเห็นแต่ทุเรียนโอ้ยน่ะ ทุเรียนโอ้ยยกมาขึ้นมันหนัก เบิ่งเอาแล้วกัน ยกมาขึ โอ้ ให้ทายมีกี่กล่องอยู่ในนี้ ให้ทาย ผู้ใดทายถึกได้กินทุเรียนเออผู้ใดทายถึกได้กินทุเรียนกับยายชมพู่ให้ทายว่ามีแต่กล่องอยู่ในนี้เอา ทายมา โอ้ พี่น้องเอ้ยสุขุสู่คน ยวดทุเรียนเมียเวิร์นบอกยายชม กินทุเรียนเจอ้วนทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนเจอ้วนโอ้ทุเรียนเจอ้วนพี่น้องทุเรียนเจอ้วนพูดนะ ผู้ใดอยากกินนะไปซื้ออยู่ร้านอำไพเด้อทุเรียนเจอ้วนหรือแบบว่า ผู้ใดบ่ฮู้จักว่าสิซื้อหม่องไหนอยู่ร้านอำไพอยู่หม่องไหนทักเข้ามาหายายชมทักเข้ามาหายายชมหน่อยยายชมสิเอาอัน เฟซบุ๊ก เพิ่นให้ยายชมบ่ได้ขายเด้ ยายชมบ่ได้ขายมันดีมันแซ่บยายชมกับโปรโมทให้เพิ่นบ่อยากให้คนแบบว่าคนไทยเฮาที่มาอยู่ต่างประเทศไหมจ้าอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นไหม น่ะได้กินทุเรียนดีๆได้กินทุเรียนดีๆพี่น้องเอ้ย มันดีมันแซ่บมันว่ามันทุเรียนแช่แข็งทุเรียนเจอ้วนพี่น้องทุเรียนเจอ้วนพี่น้องเอ้ยทุเรียนเจอ้วนทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองอืมทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองพี่น้องอ่ะที่โถเบิ่ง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 มีแต่พูนไงไงพูดนะ มีตั้งแต่พูนไงไงทุเรียนหมอนทองทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟมันละแซ่บพี่น้องสุขู่สู้คนให้ท้ายว่ามีแต่กอง อันนี้สองกองเอาออกไป สี่กองเอาออกไปโอ้ยพี่น้อง หกกอง เอาออกไปบ่อ้วนกันอยู่บ่ได้เนาะ แปดกอง เก้ากองกองที่เก้าบู๊พี่น้องไอ้คุณ มีแต่พูดยังไงพี่น้องไอ้ทุเรียนทุเรียนหมอนทองนะเธอจะบอกให้เดี๋ยวเอากล้องเข้ามาใกล้ๆก่อนโอเคยังบัดทีนี้บู๊กล้องเข้ามาใกล้ๆแล้วบัดทีนี้ว่างหันมันเอากล้องไกลไปเพราะว่ามันสิได้เห็นครบเห็นหมดเนี่ยเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งเอามันพูนใหญ่พูนยาวโอ้เขื่อนใหญ่แท้พี่อ้อยอย่าลืมนะจ้าผู้ใดอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์น สั่งทุเรียนเจอ้วนนี่ทุเรียนเจอ้วน ขายดิบขายดีเพิ่นขายดิบขายดีมันแซ่บโอ้จะบอกไงยายชมไม่ได้ขายเด้ ยายชมไม่ได้ขายเออ ยายชมไม่ได้ขายแต่ว่าคันผู้ใดอยากกิน ทักเข้าไปหาเพิ่น ในเฟซบุ๊กของเพิ่นคันผู้ใดว่าฮู้เฟซบุ๊กของเจอ้วนนะ อัน ถามยายชมพู่แล้วยายชมพู่เอาเฟซเพิ่นให้ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นคันผู้ใดบ่อยากซื้อสั่งในเฟซเพิ่นไปซื้ออยู่สปริงเวลอยู่สปริงเวลร้านน้ำไผ่เด้ออย่าลืมพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมพวกเจ้าจะได้กินของดีๆแซ่บๆจะบอกให้ที่เปิดอะไรปะทีเอาอันไหนพูดใหญ่ๆก่อนอันไหนที่แบบพูดใหญ่สุด มันก็ซีเมนต์อันนี้แหละทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่ที่จริงมันก็ใหญ่หมดเลยพุ่นอ่ะอันนี้ก็ใหญ่พวกเจ้าเบิ่งเอาพุ่นอ่ะ มันมีแต่พูดใหญ่ๆบ่ฮู้สิกินอันไหนก่อนพี่น้องเอ้ยสุกูสู่คนเอานี่ออกไปก่อนนี่ เอานี่ออกไปก่อนนี่โอ้มีแต่พูดใหญ่ๆพวกเจ้าเบิ่งเอาพุ่นอ่ะ เบิ่งเอาโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะมีแต่พูดใหญ่ๆ ทุเรียนเจอ้วนทุเรียนเจอ้วนพวกเจ้าอย่าลืมเด้อ มันนี่สิแกะอันไหนก็เป็นตะกิน เอออันไหนจะเป็นตะกินก็เป็นตะแกะพี่น้องเอ้ยพูดไง เพิ่งมามื้อนี้เด้มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันศุกร์เพิ่งมามื้อนี้ผู้ใดอยากกินน่ะเลิกเลิกงานแล้วพุ่นน่ะไปเลยตรงไปร้านน้ำไผ่เลยอืมตรงไปร้านน้ำไผ่เลยพี่น้องสุขุสุคนพุ่นน่ะทุเรียนเจ๊อ้วน พุ่นน่ะอันนี้แห่งพูดไงค่ะเบิ่งเอา เพิ่นเอิ้นพูดหรือเอิ้นผู้พี่น้อง เพิ่นเอิ้นพูดหรือเอิ้นผู้มันเลิศสมันแตนเลย จะเพิ่มจะเพิ่มอันเจ๊ชมอันนี้ก่อนเจ๊ชมอันกินทุเรียนกันลูกหล่ะเห็นบ่ ขอความเมสเสจพุ่นน่ะ เบิ่ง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 เอา พูดไงค่ะมันมีพูดหน่อยพูดหนึ่ง นี่เอากล้องออก เห็นบ่ มันมีพูดหน่อยพูดหนึ่ง เห็นบ่ ผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยากกินแน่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 อุ้ยอันอันเปิดอันนี้ก่อนนี่มา นี่เปิดนี่เปิดนี่วางไว้นี่ก่อนเนาะ วางไว้นี่ก่อนนี่ก็แล้วก็เปิด เลือดสมันแตนเลือดบ่ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะเจ๊ทุเรียนเจ๊อ้วนทุเรียนเจ๊อ้วนเมลเบิร์น อุ๊ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ทุเรียนสดเด้พี่น้องเอ้ยสดปิ้งปิ้งกรอบนอกนุ่มในผู้ใดมักนิ่มๆกะเอาบ่ต้องใช้ตู้เย็นเอาออกไว้ข้างนอกแต่ว่ายายส้มมักกรอบนอกนุ่มใน ใช้ตู้เย็นได้กินเป็นอาทิตย์จะบอกให้หลายๆนี่มันเป็นกินทีเดียวเหมือนเด้กินทีเดียวเหมือนตายพอดีพี่น้องเอ้ย เนี่ย บ่กล้องที่ยังบ่ทันเปิดเนี่ยบ่ทันได้กินบ่ทันหยังไงใส่ตู้เย็นไว้ได้กินเป็นอาทิตย์กันยังกรอบนอกนุ่มในคือเก่าบ่เสียบ่หยังเพราะว่าอุณหภูมิพอดี ว่าเบิ่ง เออมันเลิศสมันแก่นอู้พี่น้องเอ้ยสุกุสุกุล โอ้ ฟังเสียงกับหูกรอบนอกนุ่มในเบิ่ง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 เสียงเบิ่งเบิ่ง โอ้มันติดขวดมันเดี๋ยวแกะขวดมันออก ขวดมันเห็นบ่น่ะขวดมันที่เพิ่นเฮ็ดให้ขวดหนาๆจังซี่เพิ่นหยังเพิ่นสิเฮ็ดให้ทุเรียนบ่เสีย เออทุเรียนมันสิบ่เสียไง เวลาเฮากินเฮาก็ปาดขวดนี้ออกนี่เห็นบ่ ปาดขวดมันออกเลยทุเรียนมันบ่เสียไง อืมแบบความชื้นมันบ่เข้าไปข้างในในเนื้อในเนื้อทุเรียนได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้มีขวดแบบจังซี่อืมบ่ เพราะว่าเพิ่นส่งมาจากเมืองไทยกูได้ขึ้นเคียงมากูได้ทุเรียนขึ้นเคียงมาได้สู่นี่มันบ่ได้ย่างมาเด้สิบอกให้ทุเรียนขึ้นเคียงมาเด้ นี่ปาดออกนี่เห็นบ่ เนี่ยปาดได้มีดก็บ่คมดอกสู่ อืม มีดก็บ่คมก็ยังว่าก็ยังว่า เนี่ยปาดได้เนี่ย เลิศสมันแต่งแล้วผู้ใหญ่อยากกินอ่ะไปเลยร้านน้ำไผ่ตรงดิ่งไปเลยเลิกงานมาแล้วมื้อนี้มื้อนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์สนุกสนานวันที่เท่าไหร่ล่ะฮึมื้อนี้ เดี๋ยวก่อนมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้าหรือยี่เท่าไหร่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกพี่น้องวันศุกร์ วันศุกร์สนุกสนานนี่แกะขวดมันออกก่อนนี่ขวดมันกินบ่ได้เด้นี่ ขวดมันสิกินบ่ได้มันบ่มีรสชาตินี่